วิธีการจองซื้อหลักทรัพย์ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการจองแบบนะครับละเอียดเลยนะผ่านคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ หุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด นะครับ เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ มีทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันชุดที่ หนึ่ง นะครับ หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ สอง อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ สาม เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ สี่ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี คาดว่าจะเปิดให้จองซื้อวันที่ หก เจ็ด และ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ โดยหุ้นกู้นะครับ มีอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้และตัวบริษัทอยู่ที่ A บวกนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ สาม ใน แปด อันดับความเสี่ยงเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไป ผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับ ผ่าน K-myinvest หรือนะครับ บมจ.หลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ ที่ธนาคารกสิกรไทยได้เลยนะครับ เรามาดูจุดเด่นของบริษัทเอ่อของหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนกันบ้างนะครับ ผู้ให้บริการด้านสื่อสารโทรคมนาคม บริการด้านดิจิทัลครบวงจรและดิจิทัล Convergent Lifestyle นะครับ ครอบคลุมทั้งโทรศัพท์เคลื่อนที่ บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Wi-Fi โทรทัศน์นะครับ คอนเทนต์ และดิจิทัลมีเดียแพลตฟอร์ม ดำเนินธุรกิจมานานกว่า สามสิบ ปี ในการเป็นผู้ให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมครบวงจร ทั้งเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ภายใต้แบรนด์ TrueMove H บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตภายใต้แบรนด์ True Online โทรทัศน์ภายใต้แบรนด์ True Vision รวมถึงคอนเทนต์และบริการด้านดิจิทัลและโทรคมนาคมอื่นๆ True มีจำนวนนะครับผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านราย แบ่งออกเป็นเติมเงิน สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านราย และแบบรายเดือน สิบห้าจุดสอง ล้านราย ทั้งนี้ True ยังมีจำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์นะครับอีก สามจุดแปด ล้านรายนะครับ ข้อมูลในไตรมาสที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด True นะครับถือหุ้นหลักโดยบริษัทกลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือ ซี พี ยี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มบริษัทนะครับเทเลนอยนะครับ ยี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มซินทริก เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มไชน่าโมบายนะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์จะช่วยสนับสนุนบริษัทในด้านเทคโนโลยี ห้าจี และอุปกรณ์สื่อสาร เจ็ดจุด แปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังการควบรวมระหว่าง True และ ดี แท็ก นะครับ ประกาศเรตติ้งพิจารณาแนวโน้ม True ก็จะเป็นเรตติ้ง A บวกนะครับ จากเดิม บี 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 บวกนะครับ สำหรับอันดับเครดิตองค์กร เนื่องจากสถานะทางการเงินของบริษัท หลังการควบรวมมีแนวโน้มแข็งแกร่งขึ้นจากธุรกิจที่มีการขยายขนาดส่งผลให้ขีดความสามารถในการแข่งขันมีมากยิ่งขึ้น และจุดเด่นที่สำคัญ บริษัท True นะครับ เคยออกหุ้นกู้มาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ชุดตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมานะครับ เราดูหุ้นกู้ เอ่อ เราดูข้อดีไปแล้ว เรามาดูความเสี่ยง คำเตือนและความเสี่ยงกันบ้างนะครับ ความเสี่ยงเกี่ยวกับข้อพิพาทวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด กลุ่มบริษัทยังมีข้อพิพาทหลายคดีที่อยู่ระหว่างฟ้องร้องและคดียังไม่สิ้นสุด โดยมูลค่าความเสียหายจากคดีความที่สำคัญตามที่ผู้ร้องที่ผู้ฟ้องคดีเรียกร้องคิดเป็นประมาณร้อยละ หนึ่งสี่ห้า นะครับ ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งผลที่สุดของข้อพิพาททางกฎหมายดังกล่าวยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ในขณะนี้นะครับ กลุ่มบริษัทจึงไม่ได้มีการตั้งสำรองทางบัญชีสำหรับรายการค่าเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากรายการนี้ไว้ในงบการเงิน ดังนั้นหากผลที่สุดของข้อพิพาทดังกล่าวนะครับ เป็นลบต่อกลุ่มบริษัทอาจส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงิน สภาพคล่องและความสามารถในการชำระหนี้นะครับ อย่างมีนัยยะสำคัญได้ โดยข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก มีความคืบหน้าในการพิจารณาคดีตามที่บริษัทได้เปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดังนี้ หนึ่ง ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งให้ศาลปกครองกลางรับฟังคำฟ้องที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้ยื่นฟ้องกสทช.เพื่อขอเพิกถอนมติกสทช.ที่รับทราบการควบรวมธุรกิจระหว่าง True และ ดี แท็ก ศาลปกครองกลางยังต้องพิจารณาหลายประเด็นของคดีดังกล่าวต่อไปว่ามีมติรับทราบการควบรวมธุรกิจของกสทช.ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ สอง คณะอนุญาโตตุลาการได้มีคำชี้ขาด ให้บริษัทชำระผลประโยชน์ตอบแทนส่วนเพิ่มจากรายได้ค่า ไอ ซี นะครับ ส่วนต่างของผลประโยชน์ตอบแทนการเชื่อมต่อโครงข่ายโทรคมนาคมหรือ เน็ต ไอ ซี นะครับ พร้อมภาษีมูลค่าเพิ่มและเบี้ยปรับจำนวน เจ็ดพันหกสิบหกจุดเก้าหก ล้านบาท และเบี้ยปรับในอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปีจากเงินจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านบาทนะครับ นับถัดจากวันยื่นคำเสนอข้อผิดพลาดนะครับ จนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่บริษัทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนะครับ ทั้งนี้บริษัทได้พิจารณาแล้วไม่เห็น พ้องกับคำชี้ขาดของคณะ อนุโตตุลาการนะครับ และบริษัทจะยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำชี้ขาดของคณะ อนุโตตุลาการต่อศาลปกครองกลางต่อไปนะครับ รายละเอียดเป็นไปตามลิงก์แนบนั่นเองนะครับ นี่คือข้อเอ่อ คำเตือนนะครับ แล้วก็ตัวความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือความเสี่ยงจากการมีหนี้สินนะ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด กลุ่มบริษัทมีเงินกู้ยืมจำนวน สามร้อยสามสิบห้าจุดแปด พันล้านบาท ลดลงเมื่อเทียบกับณสิ้นปี สองห้าหกหก ซึ่งมีเงินกู้ยืมจำนวน สามร้อยหกสิบห้าจุดสอง พันล้านบาท เงินกู้ยืมเหล่านั้นเป็นเงินทุนเพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสำหรับการจ่ายค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ ทั้งนี้กลุ่มบริษัทอาจมีแผนในการจัดหาเงินทุนผ่านการกู้ยืมเงิน และหรือการออกตราสารหนี้นะครับ จึงอาจมีความเสี่ยง จากการที่ไม่สามารถจัดหาเงินทุนได้เพียงพอสำหรับการชำระเงินต้น และดอกเบี้ยในแต่ละปี หรืออาจจะมีผลกระทบต่อการขยายการลงทุนในอนาคตได้ ความเสี่ยงจากการชำระค่าใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่บริษัท True Move H Universal Communication จำกัด มีภาระทางการเงินสำหรับแบ่งชำระเงินค่าใบอนุญาตใช้คลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ จนถึงปี สองห้าเจ็ดสาม จำนวนรวม ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พันล้านบาท ความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ จนถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ จำนวน ยี่สิบสองจุดเก้า พันล้านบาท และความถี่ ความถี่ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ จนถึงปี สองห้าเจ็ดสาม จำนวน สิบหกจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะครับ บริษัทวางแผนที่จะใช้เงินลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลงทุนให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยมุ่งเน้นไปที่ ห้าจี เพื่อเพิ่มความครอบคลุมและประสบการณ์จากการใช้บริการของลูกค้า ทั้งนี้บริษัทมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาระดับอัตราเงินทุนต่อกะต่อยอดขายในระดับเดียวกันกับมาตรฐานโลก การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจจะได้รับผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยไม่เป็นไปตามที่คาดหมายเอาไว้ หากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อทางธนาคารพาณิชย์ ทางบริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้ผู้หาผู้ซื้อให้ทางธนาคารหรือบล.เองอาจจะไม่ได้รับซื้อไว้เอง แต่ตลาดตราสารหนี้มีมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ไม่ได้ขายได้ในทันที เพราะนั้นหรือขายไม่ได้เท่ากับราคาที่ซื้อมา เพราะนั้นต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ ช่องทางในการจองซื้อสามารถจองซื้อผ่าน K-myinvest ได้นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติม K Contact Center นะครับ ได้เลยนะ ไปดูวิธีการจองซื้อกันครับ
จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่เปิดขายนะครับผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อน เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ K-Plus นะ และกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ ค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-myinvest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะ ถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับมาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ หนึ่งพัน บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมล หลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ